ทางกระคุดสั่งแล้วบ่
ต้องมาต่อราคาไม่ขายอีกต่างหาก
กำลังล้างกลอยนะคะ ล้างเอาดินออก
มันก็เหมือนบ่ายโมงก็แห้งละ โอ้ บ่ายโมง บ่ายโมงละ ว้าย มาแล้วก็เตยอยู่เฮือนนั้นเฮือนนี้อยู่ ก็สิฮอดป่า
เนี่ย ออกก่อนเนี่ย มันละน้ำละทึก
เขายังยานน้ำอยู่เลย
แต่เช้าบอก โอ้ย น้ำ น้ำสิ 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 ยาย ยาย ออก ออกก่อน
โอ้ย
ปลูกพริก
มันล้มข่อยอะ เสียหมดแล้ว
แล้วนี่รถหนึ่งก็หมดบ่หัน
มีหมดเนาะ
หาขุดรอบๆ รีบๆ ไป เออ ขุดมีไหวกัน หน่อก็มีแต่หน่อใหญ่ๆ หน่อนี้ต้องใช้หน่อของน้อยแด่ เบาแด่ โลดหน่อมันพอพอดี
เอาแบบงัด ใหญ่งัด อุ้ย อุ้ย เอา อุ้ย เอาปลา
เออ มันยกมือแข็งสิ
อันนั้นน้องผู้ใหญ่บ้านไปเอ็ด
เอาเรื่องมาก่อนนะ ลูกกอ เอาย่างลูกกอ ที่บ้านนี่ อยู่แต่สวนบ่ได้มันยาวเลย
โอ้ย หนาว
โอ้ย
โอ้ย สุดหล่อนะ เปียกบาลพยาบาล
ผมมาลองเลย
ไอ้หนูช่วย
พังหมด
ยิงเลยบัดนี้
ยิงคารถ
คือบ่นอ
ยิงคารถเป็นหยังบุ
ไปวน
มันไปบุญ
โอ้ย มันจะเจ็บแหละ
โอ้ แป๊บเดียวล้างเลยตั้งเยอะเลย
มันเหนียวด้วยครับ
ใกล้จะแล้วค่ะ
ล้างน้ำธรรมดาน่ะออกยาก
เป็นโลน่ะสิ
เอาตัวนี้เนี่ย
น้ำฟรีอาบเลย
สบายย่าอยู่แล้วบัดนี้ไม่ได้กินอีกนะ
ไข้แน่บ่จะโอนวะ
กลิ้งไปกลิ้งมานะ
เวลาปกติมันต้องมีโอ้โหมันใหญ่ใหญ่กว่านี้บ่
เฮ้อ
มีแต่กอยเหลือง
เอาไปข้างหลัง
กอยปลานี้นะโหไม่ใหญ่ดอกแต่โหแน่
ได้แต่โหเหลืองทั้งหมด
กอยโหเหลืองทั้งหมด สุดยอดเลยกอยบ้าน
เขาเรียกว่ากอยไข่เนาะ
เดี๋ยวเอาไปปลูกไว้แบบนี้นะ ฮะ
บัดนี้ล่ะปลูกคือเดียว
ปลูกแดนอ๋อ
ปลูกแถวหน้าหั้น
นี่พ่อแม่บ้านกับแถวหน้า
เออ อันนี้เอาไปปลูกได้นะ
เพิ่นเองไอ้นะ
อันไหนมีเถาเอาไปปลูกได้
จองน่ะแม่
ได้อยู่บ่หั้นน่ะ
โอ้โห มันปีหน้าก็ได้กินแล้ว
หอยแซ่บ
แซ่บหอยป่านี่
โอ้ ได้แต่สีเหลือง ค่อยว่าค่อยละงึด
เจ้าจะพาค่อยมาเอาอีได้บาทนี้
เอา ว่าละพามาอีอยู่
บ่
มีท่านได้ มีท่านได้เคสได้บ่
ไอ้
มีเคสคือเดี๋ยวยังละ คันได้แห้งอาจจะโซนยีนึงเด้อ
ต้องบูมกำลังกายดีๆ ซะก่อน
เนาะ
เอาจังได๋เจ้าเคยเอ็ดอยู่
ไปต้ม
อยู่มื้อเช้านี่เราพอเดี๋ยว
ไปต้มเบอร์ฮะ
เจ้าเคยเอ็ดอยู่บ่นี่ตอนนี้นะ เจ้าเคยได้มาเอ็ดน่ะ เคยเอ็ดอยู่แต่เก่า
มีเคยเอ็ดจักเทื่อ
เจ้าเคยเอ็ดจักเทื่อ
มื้ออัน ถ้าเดี๋ยวไปขุดอยู่เขาวายค่อยก็ได้แต่เบิ่ง
นี่จะแสดงเองหรือเปล่า
วันนี้ล่ะแสดงเองวันนี้ล่ะ
ม้วนนี่วันนี้ คนป่วยยังเมื่อยอยู่เลย
เขาก็ได้ที่
เบย
อยู่
วันนี้ค่อยกินอัน ต้มใบกระท่อมหมดโขดหนึ่งค่อยก็ดีขึ้นได้แฮง
โอ้ย มาหาถ่ายดู
ค่อยเบอร์กระท่อมกระท่อมเติบ
มีถ่ายเนอะเลอลงยูทูบพุ่น
โอ้ย
ชอบไว้หน้าบ้านกันอยู่
ดูสาวๆ นะคะ พากันทำกอย ล้างกอยค่ะ
สาวกระท้อค่ะ ไม่ใช่เจ้านายเพิ่นเอ็ดงาน
เออ สาวเจ้านาย
ค่าแรง 300 ก็ได้นี่ ค่าแรงหลายกว่า 300
ค่าแรง 300 บ่ได้เพิ่นว่า
ใช่ พวกมีคนเบิ่งบ่
เบิ่งเบิด ต่างประเทศก็เบิ่ง
ไม่มีเครื่องทุนแรงซื้อ
บ้องเขาลุงพ่นเอากานั้นได้พ่น อยู่ทางเขาวงครับทางโซนเพิ่งหู
ร้านตกใจบอกร้านตกใจร้านตกใจแล้วมั้ง
ทางตำบลโซนเพิ่งพุ่นน่ะ เบิ้งเขาเอ็ด พุดละเลาะพร้อม
โอ้มีแต่เจ้ามีแต่นายทั้งเบิร์ดเนี่ย พกอาวุธนั่น
นางก็มี นางเข้าอยู่ตัวนึง นอกจากนั้นก็มีแต่เจ้าแต่นาย ตกมาแล้วอีลาเอ้ย
พอแล้วพอแล้ว เอาพอ
ใกล้เสร็จแล้วนะคะ
ไป พอ
อาบน้ำให้ผู้เฒ่า
แบบนี้ก็ได้วะผู้ใหญ่
อาบน้ำให้คนแก่นะ
พอแล้วพอแล้ว
นี่มันก็ดีนี่เถินแล้ว
หนูต้องไปกลับไปอาบน้ำไหมแค่
<laughs>
ไม่ต้องอาบเรามอมอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวพาลงเขื่อน
กอยคักแน่เนาะ
นี่แล้วก็ของปล่อยไข่
กอยไข่คักแน่มีสีขาวเลย
น้อยกลมปุลุปลอม
มาเด้อพี่น้องเอ๋ย มาเบิ่งกอยไข่
ไปกู้พร้อมได้นี่กัน ต่อไปนี่ต้องไปหากินเด้อป้า
เออก็เอาเงามันเนาะ
จะเอาไปปลูกกันเนาะ
กู้ในแล้วโหน้อยๆใหญ่อย่างไรราคาก็ไปกู้
ไปคัดออกก่อน แล้วมาปลูกได้ไหม
หลายปีหลายมาเข้ามา ผู้เลยอายุมันขวัญยืนก็ไม่ได้ไปขุดกินเอ็ดกิน
แม่เจ้าไปเก็บดูหน่อย
ไปโทษนะหมู่เพิ่นได้กินแล้วเขาเลยจะมาอีกมีแม้นเขาจะขึ้นมาอยู่บ่มัน
ปกติว่าผู้ใหญ่นะบ่
เออ ผู้ใหญ่บ้านนายาวบ้านแปลงยาว ยายเอาห้าไป
ครับ เดี๋ยวตัวนี้ดิ ล้าง
มาเมื่อนั้นล่ะ
แถวนี้ก่อน
คนนึงคือเขากิน
เจ็ดเดินนะให้ดินออกก่อน เอาซ้ำล้าง เออนั่นแหละเอาตรงนี้ป่ะล้างมือนะ ปีตอนนี้ออกไป
โอ้ยยายโอ้ย
เดี๋ยวให้ดินไปก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใกล้เสร็จแล้ว
แล้วเราคือได้น้อยแท้ เอาอีก
มาแล้วเต้แล้วคอยแม่ได้ คอยไม่ได้ซีเรียสแล้วแม่นี่
เอาไป
คอยไม่ได้ซีเรียส หาปลาก็เคยห้ามมาละ
แม่
เปิดทางน้ำก่อน
โอ้ยพี่หมู
เปิดทางน้ำ
โอ้ยเหรอ พี่หมู
เธอดูสภาพฉันดิเธอเล่นอะไรกันสงกรานต์สิ
โอ้ยสงกรานต์ไม่ได้เล่นมาเล่นตอนนี้ล่ะ
เอา
พี่หรอเจ้ามาเบิ่งสภาพน้องแม่
100 โลนี่
ต่อก็คลิปหน้านะคะ
โอ้ยมันอยู่บ่หรอย